สวัสดีครับ ช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยลาวพัฒนามาให้ FC ได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางกันครับ แนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้วันที่ 29 ตุลาคม 2564 ครับ วันศุกร์ครับ มื้อนี้ให้ตัวเด่นครับ เด่น 4 ตัว 5 3 7 8 ครับ ครับ ให้ตัวเด่น 5 3 7 8 นะครับ ตัดเป็น 3 ตัวครับ 537 538 578 378 887 377 ครับ มื้อนี้วันพระครับ มีโอกาสหามเบิ้ลครับ เป็น 2 ตัวครับ 53 57 58 37 38 78 77 88 ครับ วิ่งรูดครับ ให้ 3 กับ 7 ครับ ตัวเดียวให้ 7 ครับ พูดถึงกะพอๆกันครับ ความเด่นครับ ตามที่ขีดเส้นใต้นี่แหละครับ ตัวเด่นครับ 537 538 378 58 37 38 78 ครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเด้อครับ มีเข้ามีหลุดก็เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามกันอยู่ตลอด ขอบคุณในน้ำใจของทุกๆท่านครับ ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเด้อครับ สำหรับหวยลาวมื้อนี้ สวัสดีครับ